CPRAM ยกทัพผลิตภัณฑ์ร่วมงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต 2567 เทศกาลกินเจที่ใหญ่ที่สุด พร้อมปลุกกระแสอาหารเจ ร่วมผลักดันประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทย สู่เวทีโลก CPRAM คัดสรรผลิตภัณฑ์อาหารเจมากมาย เพื่อให้ผู้ร่วมงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต 2567 ได้อิ่มอร่อย พร้อมเก็บแต้มบุญ ทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์ VG for Love พร้อมเบเกอรี่แบรนด์เลอแปง ตบท้ายด้วยเมนูเด็ดต้นตำรับเจดดราก้อน ประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต ถือเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ทั้งในภูเก็ตและประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ สร้างเงินสะพัดในท้องถิ่น และยกระดับเศรษฐกิจของเมืองภูเก็ตได้อย่างมีนัยสำคัญ ผ่านการโปรโมทวัฒนธรรมอาหารที่เป็นส่วนหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์พร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้ภูเก็ตเป็นสวรรค์แห่งอาหาร และเป็นที่ยอมรับจากนักชิมทั่วโลกต่อไป